ดอกไม้ยังอยู่กับผมอยู่ ทางร้านโทรมาคุยกับผมนะครับ ให้ผมตีรถเปล่านะครับ กลับไปรับ เอ้ยกลับเอาดอกไม้ไปส่ง ที่เดิมนะครับที่ร้านนะครับ แล้วเขาจะตีราคาให้เหมือนเดิมราคากลับก็คือ เอ่อสองร้อยบาทนะครับ พอวิ่งหักออกมาด้านหลัง ร้านโทรมาก็บอกว่าลูกค้าโทรมาให้กลับเอาไปส่ง ท่านก็ดูสิโอ้ผมจะไปยังไงอะท่าน ผมต้องหาที่จอด คือจะวิ่งกลับเอาไปส่งเขาเนี่ยไม่ทันแล้วแหละไม่ได้แล้วแหละเพราะว่ารถมันติดมากนะครับให้ท่านนึกภาพเอาเนาะรับปริญญา แล้วต้องให้ผมกลับเอาไปส่งเผื่อผมจะหลุดมาตรงนี้ได้ แล้วทีนี้ผมก็ต้องรอให้ลูกค้าโทรมานะครับโอ้ยคิดว่าได้งานง่ายๆหามึงเอ้ย <laughs> กินกระดูกอีกแล้วไปเนี่ยต้องรอตรงนี้แหละให้เขาโทรมา ไม่เข้าไปหรอกดูท่านเผื่อจะผมจะหลุดออกมาด้านหลังเนี่ยยังไม่โทรมาอีก
ฮัลโหลค่ะ
ครับพี่ผมขออนุญาตกลับได้ไหมพี่มันรถติดแล้วก็รอนานแล้วนะพี่
เอาเขาโทรหายังคะ
ไม่มีเลยครับไม่ยังไม่โทรมาเลยเนี่ย
แป๊บนึงค่ะ
เพราะว่าเราไม่มีนโยบายอย่างนี้ครับ
อ่าเมื่อกี้ไม่เมื่อเขาไม่ได้ให้เบอร์ผมให้โทรหาพี่เหรอ
ผมให้พี่แต่โทรไปแล้วเขาเบอร์พี่เบอร์นั้นมันมันปิดเครื่องอ่ะพี่
เบอร์ไหนเอ่ย
ลงท้ายสองเจ็ด
อันนี้เบอร์ผม
ลงท้ายสองเจ็ดครับ
อ๋อไม่ไม่น่าจะใช่นะอันนี้เบอร์ผมครับผมอ่าพี่อยู่ตรงไหนนะครับตอนเนี้ยพี่ไปฝากไว้อ่า
อู้ เดี๋ยวนะพี่นะพี่ฟังผมก่อนเลยครับคือผมไปรอพี่ตรงนั้นผมหาที่จอดไม่ได้เลยแล้วทีนี้ทางร้านน่ะให้ผมบอกว่าตีตีดอกไม้กลับมาแล้วทีนี้ผมวิ่งออกมาออกด้านหลังมาปั๊บทางร้านก็โทรมาหาผมอีกว่าให้ผมเนี่ยกลับไปส่งลูกค้าใหม่ได้ไหมแล้วทีนี้รถมันติดมากพี่แล้วทีนี้พี่ออกมารับได้ไหมตรงด้านด้านหลังนะพี่
ครับ ผมยังไม่ถึงเลยเลยครับผม
พี่อยู่ตรงไหนพี่
ตอนนี้เหรออ่ากำลังเลี้ยวไปตรงพุทธมณฑลสายหนึ่งอะ
โอ้สายหนึ่งเอาอย่างนี้ไหมพี่เราไปเจอกันตรงช่วงสายสามได้ไหมผมจะออกไปจากนี่เพราะมันติดมากเลย
โอเคโอเคโอเคได้ครับพี่
<laughs> แล้วเราค่อยคุยคุยคุยกันอีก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 ครั้งหนึ่งนะพี่เพราะว่ามันจะมีค่า service ด้วยนะพี่
ไอ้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 เนี่ยมันสายสองหรือสายสามอะครับมหาลัยเนี่ย
อยู่สายสามอ่าเข้าสายเข้าเลียบคลองทวีวัฒนาได้พี่มันทะทะลุกันได้
อ่า เข้าเลียบคลองใช่ป่ะเจอเจอก่อนเข้าเลียบคลองได้ไหมพี่ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลับรถไกลอะดิผมอะพอดีผมมารับปริญญาแล้วกลัวจะไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่นะพี่ พี่อยู่ช่วงไหนของอ่าสายหนึ่งครับ
ผมมามาจากบางบัวทองพี่แล้วก็
อ๋อ
ตีสะพานโค้งเพื่อจะไปอ่าไอ้พุทธมณฑลเนี่ยครับ
อ๋อพี่กำลังจะวิ่งเส้นบรมราชชนนีขาออกใช่ไหม
ใช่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 ครับผม
เอาอย่างนี้พี่เลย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 วงแหวนบางแคมามันจะเป็นสายสองใช่ไหม
เลยวงแหวนบางแค
อ่าเอาง่ายพี่เลยสายสองมาพี่พี่วิ่งคู่ขนานมาก่อนแล้วกัน เพราะว่าผมจะเลี้ยวซ้ายออกไปทางสายสองใหม่
โอเคโอเค
เยอะ
อ่าผมกำลังตีวงแหวนเนี่ยไอ้วงแหวนที่จะไปทางบรรลมขาออกนะครับผม
ใช่ใช่พี่เดี๋ยวเรา
อ่าอ่า
ห้าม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 อย่าเพิ่งมาถึงสายสามเพราะว่ารถมันติดมากพี่เดี๋ยวเราจะไปเราจะไปดักกันตรงนั้น
โอเคโอเคได้ครับได้ครับพี่
ครับครับครับ งานหน้าจอก็ยังเคลียร์ไม่ได้นะครับ เนี่ย การการการจราจรเนี่ยทางศูนย์เขาแจ้งมาแล้วมาเตือนเราแล้วว่าทำไมไม่ถึงสักทีนะครับ ผมก็โดนอีกนะครับ ท่านดูเอา ผมต้องไปดักเขาที่สายสองอีก โอ้ย อ้าวยิ้มไว้ยิ้มไว้หัวไว้หัวไว้หัวไว้เบิดคำสิเว่าล่ะ Google Map นี่ออกนอกเส้นทางนี่ก็โดนแล้วนะครับ เนี่ย โอ้ ผมต้องวิ่งวิ่งวกออกมาตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสายสามนะท่านนะสายสามถ้าตรงไปไฟแดงจะเป็นสายสอง เรานัดกันที่ เลยวงแหวน บางแคมานะครับอ่าเลยสายสองมาฉะนั้นแล้วผมต้องวิ่งตรงเข้าสายสองแล้วไปวกซ้ายมาใหม่เพื่อจะก้ำกึ่งมาถึงสายสามเพราะผู้โดยสารนัดกันตรงนั้นบรมเลยสายสองมานะครับเพราะว่าถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยมันจะเลยมันจะเป็นสายสามแล้วนะครับผมต้องวิ่งตรงนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ทั้งติดทั้งอ้อมทั้งรอผู้โดยสารนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องขอทิปเขานะครับผมคิดว่าผมจะขอทิปเขานั่นแหละไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จี พี เอส นี่ก็โดนแล้วนะเนี่ย ยังยังเคลียร์ไม่ได้นะท่านนะเพราะว่าเรายังส่งของให้เขาไม่จบนะครับ โอ้ยเอาไม่มีปัญหาเราขับแท็กซี่ รับให้มันได้ทุกอย่าง น่าสงสารดอกไม้เนาะ <laughs> เหี่ยวหมดแล้ว <laughs> ไปแล้วนะครับ ผมได้มา สองร้อย นะครับ ผมบวกเพิ่มไปเลยนะครับหนึ่งเท่าตัวนะครับ <laughs> สี่ร้อยนะครับคงไม่แพงเนาะท่านเนาะทั้งรอทั้งอะไรงานเนี้ยเกือบสองชั่วโมงนะท่านนะแล้วก็วิ่งออกจากภาษีไอ้เลียบคลอง ทวีวัฒนาโค้งมาตัดสายสามแล้ววกออกมาสายสองผมก็ต้องวิ่งออกไปบรมอีกแล้วก็เพื่อไปเข้าสายสามกลับรถไปฝั่งนู้นใหม่อีกนะครับดีไม่ดีรถติดอีกเพราะว่าปริญญาตรงนี้นะครับนะผมก็คิดว่าราคานี้มันโอเคแล้วแหละนะครับเราก็ไม่ใช่ความผิดของเรานะครับส่วนนี้ที่ส่วนเกินเนี่ยเราก็ตัดออกจากราคาแคปนะครับโอเคครับ ปัญหาทุกอย่างย่อมมีทางออกครับจะว่ายังไงก็ช่างเด้อลูกค้าเอ่ยค่อยก็เต็มที่ให้เจ้าแล้ว